โอเคครับวันนี้ก็อยู่กับเกม Counter Global กูอัดแล้วนะ
ครับผม
อะไรเลย
โอเคอยู่กับน้องเจมอยู่กับวอต้าอยู่ใครบ้างแนะนำตัวเองแล้วกันขี้เกียจแนะนำแล้วเยอะยิ่งหาย
เยี่ยม
แล้วก็อยู่
ก็สวัสดีครับวันนี้อยู่ Steep Family เนี่ยอยู่กับผมไอเพนกวินครับแล้วก็อยู่กับยิงข้างหลังแม่งเลย
เฮ้ย ทำไมพี่ไก่ตายคนแรกเลยวะ
อยู่กับเกม Counter Strike นะครับผม Global
อุ้ย
โอเบ้าเขย่าดวง
เบาๆก็ยังดู
โอ้อัดทีนี่แหลกเลยอะทำให้การเล่นเกม
โอ้บะ เอาดิ
เอายิงพี่เป้เหรอมึงยิงพี่เป้เหรอ
ทำให้การเล่นเกมของผมกาก
นี่ให้มันรู้ซะ
เออ
ขึ้น
บ้าง
เขาเล่นหลังตลอดเลยว่ะ
กาดดีคุณเป้
เอาผมโดนอะไรอะ ไอ้ซัน
เอาดิ
โดนปืน
ไอ้ซัน
โดนปืนมดโดนปืน
ไอ้ซัน
เอาสิวะ
เยอะเยอะ
ซันฆ่าพี่เหรอซัน
ทำไมทุกครั้งจะต้องเหลือทีมเราคนเดียวตลอดเลยวะ
เดี๋ยวทิ้งไว้ให้ใต้ description นะครับช่องเพื่อนๆของผม
ไม่น่ายิงพวกเดียวกันได้นะ
นี่ยิงไป7 ตัวกูช่วยอะไรทีมไม่ได้เลย
ครับ
ทำไมพี่ไก่
แล้ว
เขาตายคนแรกเลยวะโอ้โหพี่ไก่โหดมาก
ไม่ครับแล้ววันนี้ฮะเรามีแขกรับเชิญที่ไม่เขาไม่ได้มาเองครับเราบังเอิญเจอเขาครับ
โอ้พี่เหรอ
เขาคือคุณพี่ไก่ KFC นั่นเองนะครับ
ไอ้แรกผมเล่นเล่นกันเหรอแล้วเจอกันในห้องไงเขาตามเจมมา
ผมพี่ไก่ ครับผม
เขาตามคนดังมาครับ
นั่นสินะ
มีการชมกันด้วยนี่
เจมอะไรครับ channel ด้วย
เอ็งเจลซีจีครับผม ไม่ใช่สกิปนะ
นะฮะ
กด Tab ครับกด Tab ครับกด Tab ว่ากด Tab ดูดิว่ามีมนุษย์ที่เป็นนัก cast เกมกี่คนอยู่ในห้องเนี้ย
ก็มี
ไปเกิด
เอา
อ่ะ
ไม่รู้ว่าดูชื่อเองครับ <laughs> ดัง
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
ครับ
เยี่ยเอาแม่งขาวขาวขาวแม่งขาวอ้าว
ยิงดิ
อ้าวโอ้โห
ขาว
แม่งชิงช่วงโอกาสนี้เลยเหรอวะ
แม่งคนไม่
โอ้ยกะเพรามาแล้วเอาเพราอยู่ข้างผม
มีน้องกะเพราด้วยอีกคนนึง
เพราอยู่ข้างผม
มีน้องกะเพราด้วย
เยี่ยมกะเพราตัวโหดเลยเนี่ยตัวโหด
ตัวโหดตายคนแรกอะไรเงี้ยครับ
ตัวโหดนะปืนพกแล้วนะจุดนี้
ปืนพกพี่กินไม่โหดจริง
อ้าวทำไมผมบินข้ามฝ่ายไปแล้วอะฮะ
ย้ายทีมแล้วครับ
สวิตช์ทีมแล้วณจุดนี้ฮะ
เราเป็นตำรวจแล้วตอนนี้
ถนัดปืนพกด้วย
อย่าถามนะครับว่าพี่เป้ไอเพนกวินทำไมเล่นกากจังอ่ะผมเล่นไม่เป็นครับ
โอ้โหเป็นเขาเล่นซื้อมาวันแรกเขาเล่นนานเลยผมเล่นรอบที่4นะครับ โหซื้อมาไม่ได้เล่นเลยเนี่ย
จุดนี้ใครไปตายก่อนไปเลยเจ็บเอาเลยไปตายเลยเจ็บ
ตาย ทำไมไล่อย่างนั้น
เอาเลยเจ็บเอาเลยเดี๋ยวเจม
อ้าวยิงตูดเพื่อน
เอาสิวะ
ตายแล้วพี่ค่อยเสริม
ไอ้เหี้ยยิงตูดเพื่อนเสียเลือดเลยโทษทีกับเพื่อนตูดเป็นรูเลยนะเนี่ยนายเนี่ย
ไปเริ่ม
เจมไปเจมน้ำเจม
ตู้เป็นรูไม่
ด้วยนะ
ไปดิไปดิไปดิไปนำดิ
จะตายแล้ว
นี่ไงบอกแล้วให้นำบอกแล้วให้นำ ตายห่าเลย
แล้วกู
เรียบร้อย เรียบร้อยฮะเหลือใครอีกเหลือกี่คนเหลือกี่คน
เช็คขโมยปืนกัน
เรียบร้อย ลูกกระสุนหมดไอ้เหี้ยเหี้ยแล้วครับลูกกระสุนหมดครับลูกกระสุนหมดปืนด่วนเลยลูกกระสุนหมด
แม่งบดปนปืนกูด้วย
โบ๊ทคุงครับทำไมโบ๊ทคุงถึงเอาน้องกะเพราไปอยู่ในฝ่ายด้วยล่ะครับตัวอันตรายเลยนะครับ
ไหนวะ
บดแม่งปนปืนผมด้วย
ดีวะเดี๋ยวฟ้องให้ประตูเร็ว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 
ไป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 
อ๋อ เฮ้ยมันมาแล้วถอย
บดน่ะบด
โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ มันยิงอยู่เราต้องไปอย่างนี้ฮะ
บดแม่งโดนสะเก็ดของสะเก็ดระเบิดก็ตายแล้วณจุดนี้
สะเก็ดของสะเก็ดระเบิด ตัวทำมาจากเต้าหู้หรือเปล่าเนี่ย
เก็บเดียว
โดนลมก็ตายแล้วโบ๊ท
เดี๋ยวก็เสียวได้
ทำไมกูไม่เดินกลับวะกูยิงทำไม
นัดเดียวจอด
โอ้ไม่
แม่นมากอ่ะ
เหลือคนเดียวแล้ว
อ้าวอ้าวอ้าวคนเดียวอีกแล้วทำไมต้องคนเดียวทุกรอบเลยวะ
โอ้ยเฮลออฟ
ไม่คนเดียวทุกทีเลย
จะบอกว่าบาร์บี้นี่ตัวอันตรายมากเลยนะครับ
ครับ
บาร์บี้ที่ เป็นตุ๊กตาหรือเปล่า
ใช่ใช่
ดูหน้ามันดิน่ากลัวมากอะบาร์บี้
เงียบ
ใช่ครับบาร์บี้เป็นตุ๊กตา
กะเพราอยู่ไหนวะ มีกะเพราอยู่เว้ยเอากะเพราอยู่ไหนวะกะเพราอยู่ข้างผมครับ
อีผมนั่นแหละ
นั่นแหละนั่นแหละสารต่อด้วย
กอดคอกัน
โหกระเพราโหดมากเลย
พอหวังที่ Hall of Fame นะฮะ of Fame
มาจุดนี้ฮะแล้วทำไมกะเพราไม่เงียบจังวะ
เออ สงสัยไม่เสียหรือเปล่าพี่
ซุ่มอยู่ครับซุ่มอยู่ครับ
ใช้สมาธิอะ
ซุ้มมันตายแล้ว
<laughs>
มันตายไปแล้ว
พี่เชื่อไหมผมเล่นเกมนี้ผมไม่เคยยิงคนเลยนอกจากผมจะฟันไก่เล่น เข้ามาเกมนี้มา
ไม่เชื่อบดไม่เชื่อบด
นั่งฟันไก่โอ้พี่ดูผมดิ
ไม่เชื่อบด
โอ้โห
บดฆ่าไป 5 ตัวแล้วบดพี่ไม่เชื่อว่าบดไม่ยิงคนดิ
ตาย ฆ่าไปห้าตายแปดอะพี่
พี่ไม่เชื่อว่าบดไม่ยิงคนดิ
ไม่คือโบ๊ท มันสะดุดเว้ยแล้วปืนมันลั่นโดนพอดี5 คนเลย
อ๋อลั่นโดน แม่งฟุกจัด
<laughs> ทีเดียวห้าคนเลยใช่ไหม
เอ
ล้มแล้วปืนมันสายปัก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 
อ
ยังรอไอ้เหี้ยนี่ยังไม่ได้
เข้าหัวกูเนี่ย
แล้วเดี๋ยวไอ้เหี้ยนี่ไปโดนยิงตายที่ฐานคอยดูนะ
ใช่ เพราะมันมารอให้คนเดินมา
เมื่อไหร่มันจะมาวะ หมด
มี
มา
เวลา
กระเดา
แล้วนั่นไง
ว่าแล้ว สองตัวเลย
โดนบาร์บี้ยิง แม่งแล้วหน้าตาบาร์บี้แม่งโหดมาก
อาบี้เขาขยันใช่ไหม
ขยันเดอะบาร์บี้
ตังแม่ง
ท่านผู้ชมอย่าว่าผมนะครับผมไม่ค่อยเล่นเกม FPS เก่งกับเขาไหร่นะพวกน้องๆเขาเล่นกันเก่งมาก
อืมผมก็ไม่เก่งพี่โบ๊ท
เอ้ยเผามาแล้ว
มาเป็นไก่เนี่ยผมก็ไม่ยิงคนเหมือนกันครับดูซิสกอร์ผมให้ดีนะครับ
เดี๋ยวเรารอใครตายสักคนแล้วเอา snipe สักคนหนึ่งนะครับเดี๋ยวดู
โอ้โห
โอ้โหโคตรเร็วเลยอะ
พี่โบ๊ทตายนี่เอา snipe แน่นอน รีบๆนะครับรีบๆตาย
พี่คิดจะซื้ออะไรเลยนะพี่เทม
มาจุดนี้ครับ จะไม่เดิ
มันใช้ของฟรีอ่ะโอ้
นขึ้นทางเดิน
ดีผมที่อุตส่าห์ลงทุนซื้อ AWP มาเลย
นั่นเนี่ยหล่นแล้ว
เรียบร้อย
อย่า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 
เรียบร้อยครับ
โอ้โหข้างบนครับผม
คุณเจมส์ครับ
สมอลโนบอย
คุณเจมส์เบาๆสิครับ มาถึงยัดที่4 นัดแต่เมื่อกี้ผมได้ยินอยู่
เอ้าแล้วใครฆ่าตัวตายวะน่ะ
สี่นัดเลย
ออกไปเลยออกไปเลยออกไปเลยนั่นแหละออกไปเลย
โหดจริงๆเลย
ออกไปเลยออกไปเลยกูก็กลัว
ตาตาตา
อ่า
เราตอนนี้เราอยู่ที่แคมป์
อยู่ไหนกันนะ
ที่จีน
ผมไม่กล้าออกไปไหนเลย
เดี๋ยว ปืนพก
ยิงว่าว
ลูกกระสุ นกูหมด
อุ้ย
โอ้โห13 นัดเปลี่ยนปืนเถอะครับพี่
เดี๋ยวดิหาปืนไม่ได้
คุณกีนอยู่ไหนคุณกีนคุณน้ำกีนครับ
เงี้ยข้างล่าง AK เออนั่นแหละ
ผมน้องกีนระวังหลังระวังหลัง
หลังก็ไม่ใช่หน้าผม
ไม่หลังไงข้างหน้านี้แหละ
เดี๋ยวทางผมมีคนไหมเนี่ยดูให้ผมจะ
อ้าวอ้าว
เอา
เอ้าไอ้เหี้ยตายพร้อมกันเลย
เอียยิงกูตายเฉยเลย
ดูคุณไก่ดีกว่า คุณไก่เนี่ยโหซุ่มเงียบมากรอตัวประกัน
จังหวะนี้นะครับ พี่โบ๊ทได้อุ้มไปแล้วนะฮะหนึ่งตัว
เดี๋ยวกูจะตายอีกรอบนึงนะฮะ
อุ้มไปแล้ว
โอ้เสร็จแล้วเอาดิ
โอ้ยแลก ลูกกระสุนหมด
ตาย
โบทจอมอุ้ม
ลูกกระสุนหมด
แม่พี่โบ๊ทกับบันไดนะฮะ
โบทจอมอุ้ม
ไอ้ซัน
เล่นไงวะเนี่ย 10-2นี่เล่นไงวะเนี่ย
ซัน มึง ซันซัน
เกือบตาย
ซันมึงปล่อยให้พี่แบบว่าเดินโชว์เก่งในคลิปบ้างดิผมมึงอย่าให้กูตายบ่อยดิ กูอยากเก่งในคลิปบ้าง
ได้มันเหลือคนเดียวแล้ว
ปัญหาคือจุดนี้10-2เนี่ย
นี่วะ
แล้วใครไม่กินกันนะ
อู้
ไอ้เหี้ย
โอ้
โบ๊ทคุงเลือกข้างผิดอะครับ
พี่ไก่ครับพี่ไก่พี่ไก่พี่ไก่
งานอิตาลียอมรับได้ไม่เป็น
หน้าอิตาลีเกี่ยวอะไรกันนะ
โบ๊ทคุง ไม่ยอมอยู่ฝ่ายเดียวกับพี่มันก็เป็นอย่างนี้แหละครับ
เกี่ยว
อย่าเพิ่งยิง
เกี่ยวอะไรกันวะพี่
หัวลั่น โบ๊ทคุงต้องมาอยู่ฝ่ายเดียวกับพี่ครับเราต้องอยู่คู่กันดิครับ
ไอ้ซันคาอีกแล้ว
ขอให้โชคดี
อ้าวอีกทีกูยิงผิดคนอีกแล้ว
ทำไม
เฮ้ยเราได้ฐานเรายึดฐานเลย
ผมโดนทำลายไว้พี่โดนรังแก
โอ้โหเกือบยิงกันแล้ว
ใครยึดฐาน
พี่ผมไม่รู้โดนยิงได้ไงพี่ผมแค่เดินไปแล้วผมยิงใส่เขา
ยึดฐาน ยึดฐานละ
เดี๋ยวมันยึดฐานมันยึดฐานเราแสดงว่ามันอยู่ฐาน
ก่อน
เฮ้ย
พี่กินผมแค่เดินเฉยๆไว้พี่แล้วผมก็ยิงนัดหนึ่งแล้วเขายิงผมมันระนาวเลยพี่ผมคุยกันดีๆก็ได้ดิ แค่ยิงลูกศูนย์แค่นัดเดียวเอง
นัดหนึ่งเข้าตรงไหนถ้าเข้าคอนี่ก็ไม่ขำเลย
ใครแอบวะ
มันยิงอะไรของมันวะเอายิงตายด้วย
อ้าว ไอ้เหี้ย
โอ้ย
ฮะดูน้องเจฮะดูน้องเจฮะดูน้องเจฮะ
ตกใจเพื่อนพวกเดียวกัน
<coughs> เจลังเลฮะเจลังเลฮะ
เจมันอยู่ฐานทั้งนั้นเลยเจมันอยู่ฐานหมดเลย
เฮ้ยผมยิงพี่ไก่อยู่ไหม
ว่า เดี๋ยวเป็นนึงนะครับ
ยิงพวกกันเอง
ยิง
อุ้ย
เจแม่งเดิน
ระยะจูบกันเลย
ระยะจูบเลย
คนเยอะมาก
แรกแรก
เออภาคนี้แม่งดีแม่งยิงตัวประกันไม่ตายด้วย
และ แรกแรกมีคนว่ากะเพราแรกแรกมีไม่ถึง8-9
เจ๋งดิ
คนเลยแม่งสักพัก พอพวกเรามากันปั๊บคนเต็มห้องเลยเหี้ย
คนไทยทั้งนั้นน่ะ
ใช่เหรอ
ฝั่งเรานี่ได้
เฮ้ย
กะเพรากะเพรา
2 แต้ม
กดโอเคคนไทยเปล่าคนไทย
กะเพรา
โอ้โหกูเห็น
เจอ
เปล่า
เพื่อนตายแล้วกูไม่กล้าเดินออกครับ
กันทางยาวว่ากะเพรา
ฮะ
เจอกันทางยาวว่า 1-1
อู้ อีกแล้วอะไรแหว
รอปืนตกครับรอสไนตกครับรอสไนตก
โจะเก็บ
กะเพราอยู่ไหนอ่ะยังไม่เจอเลย
โอ้
มีคนหนึ่ง
โหดมากสไน
อ๋อ
เนี่ย ไปแล้ว
โดนสวน
แล้วโบ๊ทใช้ปืนอะไรเนี่ยยิงเป็ดอ่ะ
อ่ะ KFC ยิงผม
เนโกแจม
โบ๊ทโดนคุณไก่เขายิง
เนโกแจมเอาดีครับ
พี่ไก่
พี่ไก่ตายแล้วนะจุดนี้
ไก่ตายแล้วด้วยฝีมือของทีมเรานะฮะ
พี่ไก่ใจเย็นนะพี่ไก่
โดนทำ KFC เรียบร้อย
<laughs>
ผมล้อเล่นครับผมล้อเล่น
ยิง
เฮ้ย
ยิงดิ
นั่นไงหลบ1 2 3เจอสเต็ป1
โดนผ่านได้อีก
2 3หน่อยเป็นไง
อย่าซูมผมไม่ทัน
เฮ้ยเมื่อกี้มันดงเศรษฐีไม่ได้เห็น
หนึ่งต่อสาม
AWP ไม่ตกอยู่ 5-6 อันอะ
โอ้โห
ดงเศรษฐีเลยเหรอ
ไม่พี่เมื่อกี้ผมยอมตายเพราะอะไรวะพี่เพราะผมรอเก็บเงินครับมาซื้อของรอบนี้พี่
โอเค เดี๋ยวเราไปเอาปืนพี่โบ๊ทกันนะฮะรอพี่โบ๊ทตายก่อน
นั้นกูไม่ออกแล้วกูอยู่เงี้ยแหละ
แต่พามาเจอทางยาวทางขวามาเลย
อยู่ด้วยกัน
ไอ้เหี้ยดูดิ
แน่ใจเหรอ
เจแม่งโคตรเลวอ่ะเลยเก็บเงินไว้เลย
ไม่มีตังค์ซื้อ กำลังหมกตังอยู่ไปเลย
รับมีดรับมีดรับมีด
โอ้โหวิ่งวิ่งขาวเดี๋ยวขาวขาวกูตัวดำ
โอเค
เอ้ย
อยู่อย่าให้กูตัวขาวเลย
ใคร ใครพอตายบ้าง เอาปืนมาโดเลย
อ๋อนั่นศพใครอ่ะ
ไอ้
รอเขา
คือ
เจแม่ง
ตายก่อนนะฮะ
งี้ฮะ
กูเห็นวิธีกระสุนมัน
อย่าเดินออกไปครับไม่ดีครับ
ดูเจกับเพราดิ
วิธีกระสุนกูไม่กล้าเดินละ
ไอ้เจกับเพราแม่งโคตรเร็วอะดูดิรอเก็บปืนจากผมอะ
ผมไม่มีปืนแล้วเนี่ยตังเหลือผม4,000
ไอ้นำหน้าพี่เลยนำหน้าเลยไม่ต้องกลัวเดี๋ยวตายพวกเองตายก่อนเดี๋ยวพี่ยิงให้พี่
อ๋อ
ทางนี้ไม่มี
แม่นๆอยู่
โอ้โหเดี๋ยวเปลี่ยนแม็กอยู่
ใครนะ โอ้โห
โอ้โห
ไม่ต้องเก็บแล้ว
อีก
ที่หายแล้ว
โอ้โหพี่ไก่ยิงกู
ได้
โอ้ไม่เคยได้โดปืนคนอื่นเลย
เหลือเกมคนเดียว
มาดิวะ
ไอ้เจมส์ข้างเจมส์หน่อยพี่ไก่เล็งอยู่
นั่นไงเก็บ
อยู่ไหนจ๊ะ
เจมส์แม่งเล็งโคตรใกล้เลยอะ
ไปแล้วหนึ่ง
อยู่ไหนจ๊ะ
อีกคนหนึ่ง
แม่งแอบเย็ดเด้เดี๋ยวมันฟอนี้ก่อน
แอบ มันแอบตรงถังขยะแอบตรงถังขยะ
เด้นี่มึงเอายังไงวะ
อยู่ไหนจ๊ะ เฮ้ยนี่มันดงศพที่อะไรเนี่ยอยู่ Silent Hill
ไอ้ข้างซ้าย เฮ้ยเจระวังเจระวัง
ผมเห็นแล้วครับ
ระวัง แอบเหรอเฮ้ยเหลือพี่ไก่
เปี้ยง
ยิงเข้าไข่เลย
เหลือพี่ไก่เหลือพี่ไก่เหลือพี่ไก่ เหลือพี่ไก่พี่เป้
ยิงเข้าหำเลยเมื่อกี้
โอ้โหแม่งใส่กระสุนเลย
เนี่ยนะ
พอแล้ว
อ้าวเหรอ เดี๋ยวยังไม่ตาย
ทำไมต้องทำร้ายกันอย่างนี้
หัวทะลุเลย เราต้องขอบคุณพี่โบ๊ทนะที่เขาให้เราเก็บตังค์ซื้อปืนนี้ได้
โอ้โห กูไปค้าพี่ไก่แล้วนะพี่ไก่ใช่ไหมตรงนี้ใช่ไหมได้พี่ไก่
ฝั่งนี้เยอะไปทางนี้ดีกว่า
กูเดินตามใครเนี่ยเดินตามใครกูก็ตายตลอด
จริงแล้วเอาจริงแล้ว เนี่ยเอาจริงแล้ว
พี่ใหญ่พี่ไก่เหรอเมื่อกี้ยิงผมเหรอ
โอ้พี่โบ๊ทโหด
เมื่อกี้ยิงผมเหรอ
เดินตามหมาผู้ใหญ่ไม่กัดนะเว้ย
มีแต่เดินตามผู้ใหญ่หมาไม่กัด
สิงกล้วยด้วยวะ
เป้ตามหมาเฉยแล้วอย่า
โอ้ อะไรเนี่ย มากับพี่กีนตายเลยอ่ะ
มากับพี่ตัวสวย อย่ามากำลังยิงใครได้มั้ง
เอ้ยอย่าพูดถึงเรื่องนี้ผม06
ปกติเผาเล่นเก่งไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยที่ผมเล่นเก่งนะ
โบ๊ททำไมต้องยิงพี่ดูครับดูขวาบนจอครับ
อ้าวเฮ้ยยิงโดนพี่ด้วยเหรอ
ยิงเข้ากลางใจเลยนะ
ยิงมั่วนะพี่ผมยิงมั่วนะ
โอ้
ยิงเข้ากลางใจเลยนะ
และจุดนี้ฮะในกดแจม
เอาแล้วเดี๋ยวผมจะเอาจริงแล้วตาเนี่ย
กำลัง ปี้ตัวประกัน
เริ่มมีประเด็นเริ่มมีประเด็น
เดี๋ยวนี้โกแจมมันอยู่ใกล้ๆมึงเลยนะน่ะ
โอ้โห
กำลังอุ้มตัวประกันไปห้องฮะแล้วก็โดนยิง
โอ้โห อุ้ยอุ้ยเก้าเอาตัวประกันบังดิเอาตัวประกัน
มีเอาตัวประกันบังได้
แต่มันเจแต่มันก็โดนเองนะเว้ยเวลาโดนยิงอ่ะ
ได้ไง
เอาดิเอ้ยก็เอา
ตายแน่ๆ
เว้ย
ลูกซองไม่ได้ช่วยอะไรมึงเลย
เฮ้ยต้าแม่นมากเมื่อกี้ดูจอต้าอยู่ครับ
เดี๋ยวทำไมทีมนำเป็นผมวะ
มา อย่าดูเอาจริงแล้ว
ไม่ได้เดี๋ยวขอเก็บพี่ไก่ก่อนพี่ไก่ชอบอยู่จุดเดิมนะพี่ไก่เหรอ
ในจุดนี้
ไปถึงเปี้ยงพี่โบ๊ทนอนต่อหน้าเลย
กูยังยิงใครไม่ได้เลย
กระโดดดิจังหวะนี้ไม่มี
<laughs>
โอ้โห
นั่นไง นั่นไง
วิ่งกลับแล้ว
วิ่งเลย
โอ้โหกูวิ่งกลับแล้ว
โอ้โหมาอีกลูกหนึ่ง
ใครก็แม่งนั่งอยู่ตรงนี้วะ
โอ้โหตา
โอ้ย
ตานี้ถือเรียกได้ว่าแม่นมากนะครับ
มันไม่มี AK ให้ใช้มั่งใครได้เอา
ยิงมัน
AK มาแจก
ลุมมันลุมมันลุมมันไม่กลัวลุกบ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 ุก
ตำรวจก็มีแต่วิ่งไปเดียวกันที่เป้าฐานทุกคนเลย
เอาเฮียติด ติดติดติดโต๊ะครับตายเลย
ติดโต๊ะตายบั๊กเหรอ
ไม่ถอยหลังแล้วเดินหลบลูกกระสุนไม่ได้
อ๋อคือถอยหลังแล้วชนโต๊ะล้มเลยตายเลย
เออ
โอ้โหโดนตุ๋ย
หัวฟาดพื้น
มาดิวะ
ข้างหลังข้างหลัง เดินมาไม่ดูหลังเลย
โอเคหลัง
ดูเจมส์เจมส์โอ้โห
ยิงกันเอง
นั่นแหละตรงไปเลยพี่เจมส์
โอ้โหเจมส์แม่งเหมือน
นั่นแหละ
แม่งแบบว่ามีปืนที่จะกูยิงฆ่าคนตายได้แต่ เออนั่นแหละ
ไอ้เหี้ยนี่ยืนเล็งตั้งนานแม่งไม่ยอมยิง
เจมเมื่อกี้พี่ไม่ได้ตั้งใจนะครับขอโทษ
ยิงโอ้โหสองตัวเลือกยิงไม่ถูกเลย
ไอ้เหี้ยเลือกยิงถูกไหม
มาเป็นหมู่คณะเลย
ไม่ได้ตั้งใจนะครับแค่หมดแม็กเองฮะ
โอ้ไม่ได้ละเขาสไนเราปืนคนมั่ง
โอเคฮะเรารอเก็บปืนฮะรอเก็บปืนฮะ
ไม่ไหวแล้วกูเล่นปืนพกแล้ว
ลองใช้นิสัยเสียบ้างครับ ลองเก็บปืนจากคนอื่นนะฮะ
โอเค
นิสัยเสียแบบน้องน้องน้องอะไรนะ
น้องกะเพราน้องเจมส์อะไรอย่างเงี้ยครับ
เกี่ยวอะไรกับผมอะ
มา ผมแค่ช่วงนั้นช็อตไงเออ
เอาเลย กะเพราไปแล้วเดี๋ยวตามตูดกะเพราไป
Let's go let's go
อุ้ยอย่าทำให้ตกใจดิโอ้โห
ยิงยิงยิง โอ้โหปืนอยู่ข้างหน้า
ไอ้ไก่
โอ้โหหมดแม็ก
กิน
พี่90
ตามมา
อะไร
ลุยเลย
เฮ้ย
เจม
ขโมยสไนด์ขโมยสไนด์
เมื่อกี้
ขโมยสไนด์
จะบอกว่าดุมมาก
พีเปิด
นั่นไง
โอ้ยลูกสุนหมดลูกสุนหมด
สองครับ เอาไปยิงพวกเลย
เดี๋ยว
โอ้ โอ้โห
กะเพราให้พี่เอาปืนพกไปยิงกับใครกันไม่รู้
โอ้ยอ่ะ
พี่บอสครับไม่มีอะไรให้ยิงครับผม
ยิงขู่ไว้ไง
ยิงกู
โอ้แม่งโจรเหลือเป็นร้อยแล้ว
โอ้โหโจร
มาแล้วถอยถอย ไม่บังให้โดนยิงอีกเอาตาย
ไม่ใช่
ตี
ตอนนี้
ลังกา
อ้าวอย่ายิงกูอย่ายิงกูโอ้ไม
ได้เปรียบไง
โอ้ไม่
่
แม่งตีลังกาตายด้วยตัวยี่
ดักสองดักสอง
เมื่อกี้โดนพวกเดียวกันยิงสามรอบติดกันนะคืออะไรวะ
รัดสองเลย พี่ก็ใช้มี
โมโหอะไรก็บอกดิ
มาฮะรอบนี้ครับผมจะบุกนะฮะโอเคนะครับผมจะ
อะไรบ้าง
ไปกระเป๋าพี่ปืนพกอีกเหมือนเดิม
บุกแล้ว
ได้ได้พี่กินก็มีตังค์นะ
ฆ่าคนไม่ได้ฆ่าไก่แม่งเลยเดี๋ยว
ฆ่าแม่งแย่งปืนด้วยวะ
เก็บมันต้องหมื่นกว่า
หมื่นกว่าด้วยแต่ ปืนพกมันสวยไงเลยใช้
โอ้โหบุกมาเลยครับผมมาเลย
มา
กะเพราได้แล้วกะเพราได้แล้ว
ผมได้มาสามตัวแล้ว
พี่ถอยแล้วพี่ถอยแล้ว
ยิงคูยิงคูยิงคูแล้วก็วิ่งกลับมาครับ
มียิงขู่ด้วยยี่เดี๋ยวพอเพื่อนมาแม็กหมด
โอ้
กระโดดเต็ม จะโจรแล้วครับ
กลับไปที่เดิมนะ
เจมถ้าเดินเข้าไปยังอยู่ทางขวาข้างบนระวังด้วย
กะเพรานำกะเพราเอาเลย
เอ
ซ่อนพี่โบซ่อน
เคพี่กินพี่เก็บ
เยี่ยมปืนโปรด เปลี่ยนแม็กแป๊บเปลี่ยนแม็กแป๊บ
มาแมงมุมแล้ว
กระเป๋าระวัง
พี่กินเคลียร์ไปเร็ว
อ้าว เกมสลายหายไปแล้ว
เคลียร์
หายไปแล้วครับ
เคลียร์
ไม่น่าโหดตอนแรกเลย
ไป อุ้ยตกใจ
เรียบร้อย
โอ้โห
ชอบ
ใครมันยิงวะ
มันแอบอยู่เมื่อกี้แม่งเห็นแล้วแต่ยิงไม่ทัน
โอ้โห
โอ้พี่โบ๊ทแม่ง
เอ้า
ดัง
โบ๊
แล้ว
แปะ
ทก็แบบ
ดังแปะ
โคตรช่วยเพื่อนเลย
กูโดนฝั่งตัวเองยิงนี่นะ
ทีมนู้นแม่งเหมือนโปรเล่นกันยังโหด
กูว่าไอ้เหี้ย
ไม่เมื่อกี้กูโดนฝั่งตัวเองยิง
ยิงขู่ยิงขู่ยิงขู่
ตายห่าเลย
เอาดีเอาถอย
ยิงขู่ยิงขู่ยิงขู่ครับยิงขู่ฮะ
โอ้โห
แม่งโดนอ้อมหลังเลยดูโดนอ้อมหลัง
พี่โบ๊ทยิงโคตรมั่ว
ยิงขู่แหละ จะขึ้นข้างบน
หลบตั้งนานแม่งตายก่อนเพื่อนเลย
ไอ้ซันยังโคตรเงียบอ่ะซันเล่นเงียบมาก
ซุ่ม
ซุ่มนะ
ตามสะดวกเลยจุดนี้ 1
ปีไก่แล้วปีไก่สักตัวนึง
1 2 1 2
เฮ้ยเป้เกมอ่ะไม่ส่งมาเกมอ่ะ
อุ้ยลอย
ใจเย็นนะใจเย็นนะ
เฮ้ย เกมมันไม่ส่งมาเร็วๆอัดอยู่
นี่อัดคลิปอยู่ปะเนี่ย
อ้าวของตรงนี้เลยวะ
ยังไม่จบอีกเนี่ย
ทวงเกมของหน้าคลิป
มันจบตอนไหนเนี่ย
อันนี้แบบ3
กะเพราไป
part ขออัดสัก3 part เลยแล้วกันนะครับ
part เดียว
ไอ้กะเพรา
มันยังไม่
จบครับ
มา
part เดียวจบแล้วไม่มีอีก
จบอีกอ่ะ
ไม่เอาไป3
แล้ว
part แบบยาวๆ3ด่านไง
โอ้พี่สงสารผมอัพเพอผมอัพนะพี่ไม่ได้พี่อัพ
ไม่ต้องสงสารอะไรทั้งนั้นนะฮะผมทุกคนนะครับ
นะพี่กีนไปเร็ว ข้างบนไม่มีใครขึ้นเลย
กะเพราไปเลยกะเพรานำ
มาผมขึ้นเองพี่ขึ้นเองไว้น้อง
มาพี่โบ๊ทเป็นคน
เอื้อ
ตรงกลาง
โบ๊ทนำเลยโบ๊ทนำ
ขึ้นเองก็ตายคนแรก
พี่โบ๊ทตายแล้ว ผมว่า
เหี้ย
ใคร
มันต้องมา
อะไร
มันยิงอะไรวะเฮ้ย
แน่ๆ เฮ้ยเฮ้ยมาแล้ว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 
นั่นไงนั่นไงมาเร็วมาเร็วเดี๋ยวเข้าห้องครัวเข้าห้องครัว
เฮ้ย ไปหนึ่งสอง
แป๊บหนึ่งครับ
บุ้มระเบิดแล้ว
แป๊บหนึ่งนะโจร
เอ้าแม่งขาวด้วย
แป๊บหนึ่ง
โอ้ยขาวขาวขาว
ผม ไอ้เจ
เอาครับใจ
ทีมเหี้ยอะไรทีเดียวกัน
เจเจ
สู้นะครับ
เจเจพี่ว่าเรายกธงเนี่ยของเขา17 win แล้วเรายัง2 win อยู่เลย
ครับผมก็ว่างั้นแหละไม่น่าจะสู้ต่อเลย
ไม่มีธงขาวไม่มี
จริงๆครับผม
แล้วใครแม่งปาระเบิดไฟวะเนี่ย
เฮ้ย ยิงจากไหนวะ
ยิงขา
โอ้โห
โอ้โหเดี๋ยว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 
ดิวโดผมดิวโด
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เหงื่อ
ไอ้เหี้ยตอนนี้กะเพราเนี่ย
นะกระเพราก็เปลี่ยน มุมไปที่ไหนครับผม
พี่ไก่ยิง
กะเพราเปลี่ยนเหมือนชำนาญนะเขาชำนาญนะครับ
ช่วยเพื่อนอยู่คนหนึ่ง ไอ้นั่นยังอยู่บนเตียงเลยเว้ยใครวะ
ทางนี้เหมือนจะมีคนนะ
แต่ว่าข้างหลังกะเพรา
พี่ไก่เล็งอยู่ตรงนั้นพี่ไก่
ระวังข้างหลัง
ข้างบนเป็นดงเลย
ข้างหลังเพื่อนก็ดักอยู่
ไปกลัวไปกลัวพาลงไปเลยพาอูลงไปเลย
อ้าวโอ้โห ลงไปเลยก็ตายเลย
เป็นพี่บูแล้วตายตายคือตายไม่มีช้างชนะแล้ว
วิ
เป็นไงจังหวะนั้นเล่น
เอ้า
แล้ว
ตาย
กะเพราไม่ยิงด้วย
ว้าว
โอ้โห
ระวังข้างหลัง
กะเพราลอยรอลอย
โอ้ ไม่มากกะเพราไม่มาก
อุ้ย
อุ้ยสองตัวเลือกยิงไม่ถูกอุ้ยอุ้ยกะเพราไม่โหดกะเพราไม่โหด
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม อีกตัวอยู่บนหัวบนหัวบนหัว
ลง
เราจะขึ้น
มาเหลือ6 นัดลูกกระสุนหมดแล้วเฮ้ยปืนมา
เราลงเรามาลงเรามาลง เปลี่ยนปืน ข้างบนข้างบนขึ้นไปเลยขึ้นไปเลย
ไปแล้ว
กะเพราไม่แอบเหมือนพี่อะขึ้นข้างบนเลยกะเพรา
นะ
ไปไป
ระวังตูดระวังตูดนะ
เห็นนุ่ม
เปีย
ทวงตูดคืออะไร
เผาข้าวมันเหลือเยอะแบกศพกลับบ้าน
นั่นไงอย่าถือมีดอย่าถือมีดอย่าถือมีด
อุ้ยผมไม่โหด
เยี่ยม
คิว3แล้ว คิว4ไหมเนี่ย
เอาแม็กหมด
โอ้โห
โอ้โหพี่ไก่โอ้โห
เร็วเกินไป
โอเค ของใครได้เนี่ยอุ้ย
จอดตูดเลยอ่ะโอ้โห
พี่วินกระเพราได้
อ้าวได้อะไรวะ
เฮ้ยกูไม่ได้เอามากูไม่ได้เลยเหรอเฮ้ยได้ปืน
นี่ไง
เย้ โห
ได้หมดเลย
ได้ของมาอย่างเยอะโอเคครับ
ได้หมดเลยเลยล่ะผมไม่เห็นตอนอย่างอะไม่ได้เลยเลย
บ๊ายบายฮะ บ๊ายบายครับไปต่อ part ใหม่ครับบ๊ายบายฮะ